จากช้างมาดูเรื่องพยูนกันหน่อยนะครับ ตอนนี้ผู้เกี่ยวข้องยังคงเร่งหาสาเหตุ แล้วก็หาแนวทางในการแก้ไขอย่างเร่งด่วนนะครับ หลังสำรวจพบพยูนในทะเลตรังเหลือเพียง สามสิบหก ตัว ซึ่งนี่อาจจะเป็นสัญญาณของการสูญพันธุ์ไปจากทะเลตรังในระยะอันใกล้นี้ครับ หลังจากชาวบ้านตำบลเกาะลิบง อำเภอกันตังจังหวัดตรังไปพบพยูนเพศผู้อายุประมาณ ยี่สิบ ปี เกยตื้นในสภาพที่ร่างกายซูบผอม เมื่อนำซากไปผ่าพิสูจน์ก็พบว่าทางเดินอาหารเนี่ยมีพยาธิตัวกลมเต็มกระเพาะนะครับ ภายในท้องลำไส้ก็พบเนื้องอกเนื้อตาย และยังพบพยาธิตัวกลมพยาธิใบไม้ ส่วนในลำไส้ใหญ่พบไมโครพลาสติก แล้วก็หญ้าทะเลก็เจอเหมือนกันแต่มีอยู่น้อยมากครับ ปีนี้ยังผ่านมาไม่ครบ สาม เดือนเต็มเลยครับ ปรากฏว่ามีพยูนในทะเลตรัง เกยตื้นตายไปแล้ว สี่ ตัว ทั้งหมดมีอาการป่วยร่างกายซูบผอม คาดว่าสาเหตุหลักน่าจะเกิดจากสภาพระบบนิเวศในทะเลที่ได้รับความเสียหายอย่างรุนแรง พื้นดินปกคลุมด้วยตะกอนหิน หญ้าทะเลซึ่งเป็นอาหารของพยูนเสื่อมโทรมหนักกว่า สามหมื่น ไร่ ซึ่งก็ส่งผลให้พยูนและก็สัตว์ทะเลอื่นๆนั้นหายไปด้วย ล่าสุดครับทางกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง มีการส่งคณะทำงานเพื่อแก้ไขปัญหาหญ้าทะเลเสื่อมโทรมที่ประกอบไปด้วยผู้เชี่ยวชาญด้านหญ้าทะเลสัตว์ทะเลหายาก ด้านสมุทรศาสตร์ อาจารย์จากมหาวิทยาลัย แล้วก็ตัวแทนกลุ่มเครือข่าย ลงพื้นที่อย่างเร่งด่วนนะครับ ตั้งแต่ช่วงปลายสัปดาห์ที่ผ่านมาแล้วเดี๋ยวเขาจะทำงานต่อเนื่องตลอดทั้งสัปดาห์นี้ เพื่อที่จะหาสาเหตุ แล้วก็ออกมาตรการแก้ไข ฟื้นฟูหญ้าทะเลโดยเร็วที่สุดนะครับ ทางนักวิชาการให้น้ำหนักกับปัญหาโลกร้อนครับ แต่ในมุมของชาวบ้าน เครือข่ายประมงพื้นบ้าน นักวิชาการในพื้นที่แล้วก็เครือข่ายภาคประชาสังคมพวกเขาให้น้ำหนักไปกับการขุดลอกร่องน้ำในช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่ตะกอนดินจากการขุดลอกร่องน้ำเนี่ยมันเข้ามาทับถมแหล่งหญ้าทะเลบริเวณเกาะลิบง แล้วก็ทำให้หญ้าทะเลเสียหายนะครับ สำหรับการสำรวจประชากรพยูนในปีนี้ พบว่าพยูนลดลงอย่างน่าใจหายจริงๆครับ คือเหลือแค่ สามสิบหก ตัวเท่านั้น แล้วก็พบคู่แม่ลูกเพียงแค่ หนึ่ง คู่เมื่อเทียบกับปีก่อนเนี่ยพบพยูนถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ ตัว คู่แม่ลูกถึง สิบสอง คู่ สัญญาณนี้ก็อาจจะมีโอกาสที่พยูนนั้นจะสูญพันธุ์ไปจากทะเลตรังในอนาคตอันใกล้นี้ได้เหมือนกันครับ